ย้อนเวลากลับไปในวันที่ท่านประธานพาคูยอนมาที่จูมาดึง และให้เธออยู่กับทีมนำทางวิญญาณไปก่อน และในอนาคตอันไกลโพ้น การที่เธอผ่านโชคชะตาอันเลวร้ายมาอาจจะนำไปช่วยผู้คนในภายภาคหน้าได้อีก ท่านประธานได้ถามคูยอนว่าเธอจะไม่เสียใจใช่ไหมกับการที่เธอเลือกครั้งนี้ การที่เธอใช้ชีวิตแบบยมทูตมันจะไม่มีวันจบสิ้น เธอตอบกลับไปว่าเธอไม่เสียใจเลย และยอมรับในโชคชะตากรรมครั้งนี้ จากนั้นท่านประธานก็เรียกหัวหน้าทีมนำทางวิญญาณเข้ามาพบ ก้าวแรกที่พักจุนกิเดินเข้ามา คูยอนก็ถึงกับตะลึง แต่ท่านประธานก็บอกเธอว่าเขาคนนั้นไม่ใช่สามีของเธอ เขามีใบหน้าแค่คล้ายคลึงกันเท่านั้น ส่วนชายอันเป็นที่รักของเธอ เขามีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ทรมานจากการจากไปของเธอ และเรื่องราวนี้สร้างบาดแผลลึกลงไปยังจิตวิญญาณของเขาอย่างไม่มีวันลบเลือน ถึงแม้จะมีการเกิดใหม่ก็ตาม จุนกิได้พาเธอมาที่ทีมนำทางวิญญาณ และบอกรายละเอียดการทำงานทั้งหมด แต่เขาก็ยังสงสัยอยู่ว่าเธอผู้มาจากนรกจะทำงานได้ไหม คูยอนจึงขอร้องจุนกิแล้วบอกว่าอย่ามองเธอแค่เพียงมาจากนรกเท่านั้น เธอขอโอกาสและสามารถทำงานได้ จุนกิเลยมอบหมายให้เธอจับตาดูผู้กระทำผิด อันร้ายแรงและใหญ่หลวงบนโลกมนุษย์ และให้ลากลงนรก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูแต่ซีรีส์ในซีรี่ย์เกาหลี tomorrow ที่โรงพยาบาล คุณหมอได้เดินมาหาคุณแม่ที่กำลังนั่งเฝ้าจุนอุกมานานถึงครึ่งปีแล้ว คุณหมอเลยตัดสินใจให้คุณแม่ปล่อยจุนอุกไป ทางโรงพยาบาลและคุณหมอได้รักษาเต็มที่ แต่คนไข้เองก็ไม่ตอบสนองเลย แม่ของจุนอุกไม่ได้ยอมและมีความเชื่อมั่นว่าลูกชายของเธอจะกลับมา ทางด้านประธานแห่งจูมาดึงก็เรียกผู้ช่วยอิมและจุนอุกเข้าพบ พร้อมบอกข่าวร้ายให้กับทั้งสองคนฟังว่าตอนนี้ประธานฮาแดซูที่มาจากนรกกำลังจะมาจับหัวหน้าทีมของพวกเขา และทางจูมาดึงต้องยุบทีมวิกฤต และได้สั่งให้ผู้ช่วยอิมไปอยู่แผนกการค้าระหว่างประเทศ ส่วนจุนอุกไปอยู่แผนกตัดต่อภาพ ทางด้านจุนอุกก็ไม่ยอมและปฏิเสธในคำสั่งนี้ และบอกกับท่านประธานว่าทำไมไม่ช่วยเหลือหัวหน้าทีมของเขา เธอจึงโมโหและโต้ตอบจุนอุกทันที ว่านายควรที่จะอยู่เฉยๆ และอีกไม่นานเท่าไรเขาจะฟื้นเพื่อไปหาแม่บนโลกมนุษย์ นั่นก็ทำให้จุนอุกไม่สามารถปฏิเสธและทำตามคำสั่งท่านประธาน ในขณะที่เขากำลังเก็บของเพื่อที่จะย้ายแผนกนั้น จุนอุกได้คิดถึงภาพคูยอนและจุนกิ ที่เขาเดินมาถามเธอว่าทำไมเธออยู่ในความฝันของเขา จุนอุกเลยปิ๊งไอเดียนี้ขึ้นมาได้และไปหาผู้ช่วยอิม และบอกกับผู้ช่วยอิมว่า เขาเองมีวิธีที่จะให้หัวหน้ารอด นั่นก็คือการช่วยเหลือจากหัวหน้าทีมพักจุนกิ ที่แผนกทีมนำทางวิญญาณจุนอุกได้มาหาจุนกิ ให้หัวหน้าทีมจุนกิไปช่วยหัวหน้าทีมของเขา จุนกิปฏิเสธแล้วบอกว่าทำไมฉันต้องไปช่วยหัวหน้านาย แต่จุนอุกก็ไม่เลิกตามตื้อจุนกิ เขาก็เลยรำคาญและสั่งสอนว่าอย่ามาวุ่นวาย จุนอุกเลยบอกว่าเขารู้เรื่องทั้งหมดเกี่ยวกับฝันร้ายของจุนกิ ทำไมหัวหน้าทีมจุนกิไม่สงสัยบ้าง ว่าในความฝันของหัวหน้าทีมพักจุนกิจึงมีหัวหน้าทีมของเขาเขาจึงบอกว่าถ้าหัวหน้าทีมอยากรู้ให้ย้อนกลับไปดูอดีต แล้วจุนกิก็ทำตามได้มาตรวจสอบความสัมพันธ์ในอดีตของเขากับคูยอน ว่ามันเกิดอะไรกันแน่ให้หายสงสัย เมื่อเขาได้พบกับความทรงจำเก่าๆ ทุกอย่างมันก็ไหลมา และทำให้เขารู้ว่าเขากับคูยอนคือสามีภรรยากันในอดีตชาติ รวมถึงการจากไปของคูยอนอย่างไม่มีวันกลับ มันฝังอยู่ในจิตวิญญาณของเขานั่นเอง ส่วนทางด้านจุนอุกเองและผู้ช่วยอิมก็ได้มาที่ตึกร้าง เพราะที่นี่มีคนปั่นกระแสที่จะทำลายโซฮีอยู่ ทำให้เขาคิดว่าหัวหน้าทีมของเขาต้องมาที่นี่แน่ ในขณะที่คนปั่นกระแสกำลังไลฟ์สดอยู่นั้น ก็ได้ท้าทายอำนาจแห่งยมทูต คูยอนเธอก็เลยจัดให้ตามคำขอ แต่ถ้าว่าลูกน้องของเธอทั้งสองคนก็ได้เข้าไปห้ามหัวหน้าทีม เธอจึงหยุดมือลงเพื่อที่จะคุยกับลูกน้องของเธอ ลูกน้องทั้งสองคนได้บอกว่าเขาเป็นห่วงคูยอนมากและให้เลิกทำแบบนี้ เพราะว่าโซฮีปลอดภัยและกำลังจะฟื้นในเร็วๆนี้ และอยากให้หัวหน้าทีมของเขากลับไปทำงานทีมวิกฤต เพื่อที่ทีมจะได้ไม่โดนยุบ ที่สำคัญถ้าประธานฮาแดซูลากเธอไปนรก เธอจะไม่มีวันได้เกิดอีกเลย แต่ยังไม่ทันจะพูดจบประธานฮาแดซูก็มาเจอเธอพอดี กำลังจะเข้าจับกุมตัวเธอเพื่อลากลงไปนรก ส่วนแอป Red Line ก็ยังมาแจ้งเตือนว่าโซฮีตอนนี้มีพลังงานติดลบสูง แต่ในขณะที่สถานการณ์ทุกอย่างกำลังวุ่นวาย จุนกิก็ได้เข้ามาขวางไว้ พร้อมกับบอกท่านประธานฮาว่า คูยอนอยู่ในความดูแลของเขา รวมถึงอยู่ในบริษัทของจูมาดึง เพราะฉะนั้นการที่จะได้รับโทษ บริษัทต้องเป็นคนลงโทษเอง แต่ประธานฮาก็ไม่ยอม เขาจึงสั่งให้คูยอนไปทำหน้าที่ช่วยเหลือ โซฮีที่กำลังจะฆ่าตัวตาย ส่วนทางเขาจะขวางทางไว้เอง ทันใดนั้นคูยอนและลูกน้องอีกสองคนก็ได้ไปช่วยโซฮี ส่วนจุนกินั้นก็ใช้กำลังที่มีขวางทีมที่จะจับกุมตัวของคูยอนอย่างเต็มที่ เมื่อคูยอนมาถึงที่โรงพยาบาลและเห็นโซฮีกำลังจะฆ่าตัวตาย เธอเลยเข้าไปขวาง โซฮีบอกว่าคูยอนจะมาขวางทำไม ถ้าคูยอนเป็นยมทูตจริงๆ ก็พาเธอไปด้วย การที่เธอใช้ชีวิตในแต่ละวันมันช่างแสนยากเย็นและทรมาน ชีวิตของเธอมีแต่คนไม่ชอบ มันสกปรกและน่ารังเกียจมากหรอ เธอจึงตอบโซฮีไปว่า ที่จริงแล้วการมีชีวิตอยู่ของโซฮี ชีวิตของโซฮีนั้นไม่ได้สกปรกและน่ารังเกียจอย่างที่คิด เธอได้บอกต่อไปว่าอย่าเอาคำพูดพล่อยๆมาใส่ใจ และเธอควรที่จะทำตัวให้คนที่เข้าใจผิดเธอนั้นเข้าใจเธอสมัย เธอบอกว่าเพราะว่าโซฮีเป็นแบบนี้ เธอเลยต้องปกป้อง คำพูดที่ดูถูกคนก็เหมือนกับการปาหินใส่ เพราะอย่างนั้นฉันเลยปกป้องเธอโซฮี เมื่อเธอเดินออกมาจากการปลอบโซฮีแล้ว เธอจึงบอกให้จุนอุกไปเฝ้าโซฮีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และอย่าให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นเกิดขึ้นอีก แต่จุนอุกเองนั้นก็ไม่ยอมไป เขาเป็นห่วงคูยอน เธอเลยบอกว่าสบายใจได้ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นอีก คูยอนเลยบอกกับผู้ช่วยอิมว่าทีแรกการที่เห็นโซฮีเกิดมาและมีชีวิตบนโลกมนุษย์ เธอน่าจะมีความสุขเป็นอย่างดี แต่ที่ไหนได้มันตรงกันข้าม เธอเลยต้องออกมาปกป้องโซฮี ผู้ช่วยอิมเข้าใจเธอ เพราะเขาก็เคยผ่านเหตุการณ์นี้มาก่อน เหมือนที่เขาเองเคยปกป้องแม่ของเขา เธอบอกว่าที่จริงแล้วความสัมพันธ์ของเธอกับโซฮี มันจบลงนานแล้วตั้งแต่ครั้งนั้น แต่ถ้าว่าความสัมพันธ์ใหม่ระหว่างโซฮีกับจุนอุกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น ถึงแม้ฉันจะไม่รู้ว่าความสัมพันธ์จะเป็นยังไง เพราะว่าเธอเห็นด้ายแดงที่ผูกข้อมือของโซฮีตอนจุนอุกไปช่วยเหลือ ทำให้ผู้ช่วยอิมถึงขนาดตกกระจาย แต่ที่สำคัญหัวหน้าทีมอย่างเธอ ก็ไม่ลืมขอบคุณและขอโทษที่ทำให้ลูกน้องอย่างผู้ช่วยอิมเป็นห่วง ที่จูมาดึงคูยอนได้มาพบท่านประธาน เธอมาขอโทษท่านประธานที่ทำให้ผิดหวัง และยอมรับบทลงโทษทุกอย่างแม้กระทั่งสั่งให้ไปลงนรก ท่านประธานบอกกับเธอว่าเธอไม่จำเป็นที่จะต้องทำถึงขนาดนี้ เพราะจุนกิได้รับบทลงโทษนั้นแทนเธอแล้ว คูยอนตกใจแล้วคิดว่าท่านประธานอาจจะบอกอดีตของเขาและจุนกิ แต่ทว่าท่านประธานบอกว่าเขาเองนั้นคือผู้เฝ้ามอง ส่วนการตัดสินใจทั้งหมดคือจุนกิ ตอนที่จุนกิโดนจับไป ประธานฮาแดซูได้กล่าวหาเขาว่าเขาขัดขวางการจับกุมตัวของคูยอน แต่เป็นที่รู้กันว่าจุนกิไม่ชอบขี้หน้าคูยอนและพร้อมที่จะยุบทีมวิกฤตได้ทุกเมื่อ เธอจึงใช้ข้ออ้างนี้อ้างกับประธานฮาแดซู และอีกอย่างหนึ่งจุนกิได้ใช้ประกันความรับผิดชอบของยมทูตกับคูยอนแล้วด้วย และนี่ก็คือสาเหตุที่ทำให้คูยอนเป็นแบบนี้ เธอเลยบอกว่าไหนล่ะท่านประธานฮา นี่เหรอที่ท่านบอกว่าจุนกิขัดขวาง จากนั้นเธอก็ตัดบทว่าเธอเองเป็นประธานแห่งจูมาดึง และจุนกิก็อยู่ในความรับผิดชอบของเธอ บทลงโทษก็คือให้จุนกิอยู่ที่นี่ลำพังหนึ่งเดือน และลดตำแหน่งเป็นพนักงานทั่วไปหกเดือน และเธอก็ยังไม่ลืมที่จะเชิญท่านประธานฮาแดซูกลับลงไปในนรกได้แล้ว นี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่เล่าให้กับครูยอนฟัง และท่านประธานได้บอกอีกว่าการที่จุนกินั้นได้รู้ถึงบาดแผลของตัวเองในอดีตทำให้เขาได้เคลียร์บาดแผลนั้นออกไป ทางด้านจุนอุกก็ได้ช่วยเหลือและดูแลโซฮีเป็นอย่างดี ผู้ช่วยอิมและคูยอนก็แวะมาหาโซฮีพร้อมกับบอกว่าที่ปรโลกมีแฟนคลับของเธออยู่มากมายและให้กำลังใจเธอ ทำเอาโซฮีปลื้มไปเลย พวกที่ทำไม่ดีและละเกะละกะ เธอก็สั่งสอนนิดหน่อย จากนั้นแอปเล่นไลน์ก็เปลี่ยนเป็น green line คูยอนได้ไปหาจุนกิแล้วบอกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้ จุนกิบอกว่าทำไมเธอถึงไม่บอกว่าเขาและเธอคือสามีภรรยากันจริงๆ เธอบอกว่าความสัมพันธ์ของเราทั้งสองคนจบลงไปแล้วในชาติที่แล้ว ถึงแม้จะมีแค่เพียงความรู้สึกที่มันยังคงเหลืออยู่ก็ตาม และจะให้เธอบอกอะไร เขาเข้าใจเธอแล้วบอกว่าเธอพูดถูกแล้ว เขาเลยบอกว่าการที่ช่วยเหลือครั้งนี้เขาช่วยเหลือเพราะศักดิ์ศรีต่างหาก อย่าเข้าใจผิดในเรื่องโง่ๆ เธอเลยขอบคุณเขา เขาจึงถามหาโซฮีว่าเป็นยังไงบ้าง เธอจึงตอบว่าโซฮีฟื้นแล้วและสบายดีคูยอนก็พูดติดตลกว่าถึงแม้ว่าเธออยากจะฆ่าตัวตายอีก ฉันเองเนี่ยแหละจะเข้าไปขัดขวางและปกป้อง ทำให้จุนกิรู้สึกโล่งใจขึ้นมา และคูยอนก็บอกต่อไปว่าโซฮีจะไม่คิดฆ่าตัวตายอีกแล้ว จากนั้นคูยอนก็มาคุยกับท่านประธานอีกครั้งหนึ่ง เธอเล่าให้ฟังทั้งหมดว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่คูยอนไม่อยู่ และทำไมเธอถึงใช้วิธีนี้ เพื่อที่จะจัดการประธานฮาแดซูที่มาจากนรกเพื่อที่จะแย่งตำแหน่งของเธอ และวันนี้ก็ทำให้คูยอนรู้ว่าประธานของเธอจะไม่ยอมปลดเกษียณเด็ดขาดที่ทีมวิกฤตวันนี้จุนอุกก็ตกกระจายเมื่อรู้ว่าเขาจะต้องจากลาจากทีมแล้ว ความรู้สึกของเขาที่ยังมีอยู่กับทีมมากมาย ตั้งแต่วันแรกที่เจอหัวหน้าทีมคูยอนและผู้ช่วยอิม เขายังไม่อยากไป หัวหน้าทีมของเขาได้บอกว่าในทุกๆความสัมพันธ์จะต้องมีการพบและจากลาจบลง อย่างน้อยสักครั้งหนึ่งในชีวิต จุนอุกเลยทิ้งท้ายไว้ว่า ผมเองคงคิดถึงช่วงเวลานี้อย่างแน่นอนพอตื่นลืมตาขึ้นมาแม่และน้องสาวของจุนอุกก็ดีใจสุดๆ จากนั้นเขาก็ได้สมัครงานและสอบผ่านฉลุยตามที่ท่านประธานบอก เขาได้รับการตอบรับจากเพื่อนร่วมงานเป็นอย่างดี และวันนี้ก็มีกินเลี้ยงกันเล็กน้อย ที่สำคัญมีข้อความจากคอนเสิร์ตของโซฮีให้ตั๋วเขาฟรีในการชมคอนเสิร์ตและที่สำคัญเพื่อนร่วมงานของเขาอีกคนหนึ่งก็ชอบโซฮีเหมือนกัน แต่ทว่าเพื่อนร่วมงานคนนี้ก็ได้รับแรงกดดันจากหัวหน้า เขาได้สังเกตเห็นเพื่อนร่วมงานคนนี้มาตลอด และในวันหนึ่งวันที่พวกรุ่นพี่และเขากำลังกลับบ้าน เขาก็เอะใจว่าทำไมไม่เห็นเพื่อนร่วมงานคนนี้นะ เขาเลยจึงกลับไปที่บริษัทแล้วขึ้นไปหาบนด่านฟ้าในที่สุดก็เจอเพื่อนร่วมงานคนนี้กำลังจะฆ่าตัวตายโดยการกระโดดตึก เขาจึงพูดหวาดล้อมสารพัดว่าทำไมคิดสั้นฆ่าตัวตายชีวิตยังมีอะไรให้เรียนรู้อีกเยอะ ถ้ามีปัญหาเรื่องงานก็ปรึกษาเขาได้ และที่สำคัญเขาบอกว่าเขามีตั๋วไอดอลโซฮีด้วย เขาจะให้ แต่เพื่อนร่วมงานของเขาบอกว่าเขาไม่มีเพื่อนเลย เขาจะไปดูคนเดียวได้ยังไง ในตอนนั้นเองครูยอนและผู้ช่วยอิมกำลังจะมาช่วยเหลือพนักงานที่กำลังจะกระโดดตึก แต่ทว่าก็เห็นจุนอุกกำลังพูดเจรจาอยู่ ผู้ช่วยอิมบอกว่าหัวหน้าทีมครับ ตอนนี้ผมเป็นผู้จัดการอิมแล้วนะ เรียกให้ถูกหน่อยได้ปะ จุนอุกได้พูดต่อกับเพื่อนร่วมงานว่าตั๋วคอนเสิร์ตเนี่ยถ้าไม่มีใครไปดูเป็นเพื่อนคุณ ผมเนี่ยแหละจะไปดูเป็นเพื่อนคุณเอง เพื่อนร่วมงานของจุนอุกที่กำลังจะฆ่าตัวตายก็เปลี่ยนใจ เพราะอย่างน้อยๆในชีวิตของเขาก็มีไอดอลโซฮีและเพื่อนใหม่ที่ชื่อว่าจุนอุก แต่ในขณะนั้นเองหัวหน้าทีมพักก็มาพอดี เพราะว่าเขาได้ยินเสียงเจียวจ้าวเขาเลยแวะมาดู ในจังหวะนั้นเอง จุนอุกก็ได้หันมาสงสัยว่าทั้งสามคนนี้คือใคร ทั้งๆที่ไม่ใช่คนในบริษัทของเขาแล้วขึ้นมาบนดาดฟ้าได้ยังไง ครูยอนก็เลยบอกว่าพวกเราคือยมทูต และ อี พี ที่สิบหกก็จบลง